รู้สึกว่า เหมือนช่างจะไม่ได้มานะครับวันนี้ เพราะว่าดูจากทรงแล้ว ต้นไม้ดิฉันสวยมากทุกคนดิฉันรักต้นไม้บ้านดิฉัน เพราะว่าอุตส่าห์ซื้อมาหลายบาท ถ่ายรูปก่อน มีคนบอกว่าอะไรนะน่ามีแฟนสักเจ็ดคน จะได้ดูแลครบอาทิตย์ ช่าง แต่เหมือนจะมาอยู่นะมาฉาบตรงไหนไม่รู้เนี่ย เพราะว่าแผงที่ฉาบไม่เห็นเนี่ยยังใหม่อยู่เลยอะไม่รู้มาหรือเปล่า ไม่มั่นใจว่าช่างมาหรือเปล่า เห็นกระป๋องกระแป๋งอยู่เนี่ย วันนี้ลุงมาที่บ้านด้วยนะน้ำฝน วันนี้ลุงมาที่บ้านด้วยนะ เข้ามากับกรรมการ เออมาแล้ว นี่มาแล้วเอารถแม่มาอีกแล้วแล้วเดี๋ยวแม่มายังไงอะ ฮะ เอารถแม่มาแล้วเดี๋ยวแม่มาไง มาเอารถแม่มาแล้วเดี๋ยวแม่ไม่มาแล้วแล้วเปิดไฟทำไมยังไม่มืดเดี๋ยวแบตหมด
ขาดเธอไม่ได้
เออหาเธอไม่ได้อีกแล้ว
หัวใจขอสารภาพ
เออ แม่รถแม่มาทำไมอ่ะ
อ้าวก็ไม่มีรถมาไง
หืม
ไม่มีรถมาไหนพี่ตาเหรอ
ยังไม่เห็นมาเลย
อ้าวเหรอ
มันบอกจะมาเหรอ
ไม่ที่ว่ามานี่ไม่มีคนอยู่
มันเตรียมเก็บของเก็บอะไรเปล่า
เสร็จแล้ว
ประกรณ์สีหาเรื่องขี่รถเล่น ประกรณ์สีหาเรื่องขี่รถเล่น
แม่เธอไม่อยู่ไง
ทำไม
คิดถึง
คิดถึงบ้าเลยอะ ห่างกันไม่ถึงห้านาที <laughs> ทุกคนผัวคิดถึงค่ะผัวต้องตามมาหา มีเด็กมาเล่นที่บ้านนี่ มาเดินออกกำลังก่อนเพราะว่ามันไม่มีอะไร
ใกล้จะได้เข้าอยู่แล้ว
เขาอยู่บ้าอะไรล่ะ โอ๊ย อีกตั้งเยอะ ช้ามากเลยเนี่ย จะหมดเดือนอีกแล้วเนี่ยจะหมดกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแล้วอีกสามเดือนเนี่ยหมดแล้วเนี่ย ช้ามาก อันนี้ก็น่าจะไม่มาเนี่ย ฮะ มาทำอะไรไม่เห็นทำอะไรเลย
ตั้งไหนเนี่ย
ข้างในก็ฉาบเมื่อข้างในก็เท่าเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ยสองแผงเนี่ย
วันนี้ก็มาแล้วเอง
ไม่เห็นมันมาทำอะไรของมันเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็ฉาบไปแล้วเมื่อวานอันนี้ก็ฉาบไปแล้วอันนี้ยังไม่ฉาบ มาทำอะไรของมัน
มา ยะแยกอะไรดีกว่า เอาแค่นี้ก็
ไหน
เนี่ยแผงนี้ก็แผงเนี้ยชาแผงนี้เลยมาอยู่ ชาอยู่ไหนลอยไม้
โอ้ยมาได้ฉาบได้ได้แผงเดียว
มาแยกเลยเลย
ได้แผงเดียว คนงานยังเข้าไม่หมดค่ะทุกคนคนงานยังเข้าไม่เต็มก็เลยได้ แค่นี้ วันเดียวก็สาฉาบเสร็จนะหล่อนก็ต้องตื่นก่อนกี่แผงเนี่ย <laughs> วันเดียวก็ฉาบเสร็จนะอัจฉริยะไปแล้วแหละ ถ้าวันเดียวฉาบเสร็จนี่แสดงว่าอัจฉริยะมากเลย โถงสูงมากดิฉันว่ามันต่ำค่ะทุกคน ชั้นหนึ่งดิฉันว่ามันต่ำทำไมทุกคนคิดว่ามันสูง ทำไมดิฉันคิดว่ามันต่ำ เนี่ยบ้านดิฉันมีต้นไม้ทุกมุมเลยสวยทุกมุม เนี่ยมีมุมแบบมุมต้นไม้ทุกมุม เดี๋ยวรอมันเสร็จก่อนจะถ่าย เนี่ยมันยังไม่ได้ตีฝ้าไงมันก็เลยดูสูงอ่ะเดี๋ยวตีฝ้ามันก็ต่ำนะมันไม่ได้ดูสูงเด้อ มันยังไม่ได้ตีฝ้าไง มันยังไม่ได้ตีฝ้าไงมันต้องตีฝ้าอีกนะ ทุกคนเห็นไหมเห็นคานมันไหมเนี่ยมันต้องตีฝ้าอีกนะมันไม่สูงนะ อย่าคิดว่ามันจะสูงนะ ไปรับแม่มาด้วย พาดูชั้นสองหน่อยโอเค พาดูได้ พาดูได้ ได้อ้าวไม่เคยเห็นบ้านดิฉันเหรอดิฉันไลฟ์ทุกวัน ดิฉันไลฟ์ทุกวันไม่เคยเห็นเหรอ ดิฉันไลฟ์ให้ดูทุกวันนะนี่ชั้นสองค่ะ โอเค เดินก็ต้องเดินท่อน้ำร้อนสินี่มันบ้าน เข้าใจไหม จะมามัวแต่ ต้มน้ำอาบกันจะไปทันเหรอ <laughs> อันนี้สูง ข้างบนนะสูงค่ะ <laughs> พูดเล่นนะครับพูดเล่น อ่าชั้นบนนะสูงแต่ว่าชั้นชั้นล่างไม่สูง ชั้นล่างต่ำไปนิดนึง ไปรับแม่มาด้วยสิ
แม่บอกว่าแม่ไม่มา
ทำไม
แม่บอกว่าพวกเธอไปแล้วแม่ไม่ไปหรอก
เอออ่ะเออดีเขาเขาอากาศเย็น
แกไม่มาจริงนะ
อากาศเย็นไม่ต้องให้เขามาหรอก อะไร
บังมาก
อากาศมันเย็น
ถ้าบ้านเสร็จตรงนี้นะ โคตรแบบ
หล่อนทำอะไรก็ฉันก็อยู่ในสายตาฉันหมดแหละฉันเห็นหมดอะ อะไร
นี่เหรอบ้านที่ให้อยู่อะ
ไหน ใช่นั่นน่ะหลังนั้นของหล่อน โอเคไหม จะมาอยู่ข้างบนไม่ได้ไงล่ะ
เหมือนวังเลยเหรอ
ไปอยู่โน้นนะอยู่หลังโน้น โอเคเปล่า
เหมือนวังเลยอ่ะ เหมือนแบบเจ้าหญิงมองดูอะไรเงี้ยเหมือนพบปะประชาชน
ฟอร์ดบางทีมันก็ไม่ตื่นทุกคน มาถ่ายอีกละถ่ายอีกละ แม่ไม่ได้อยู่ข้างบนแม่อยู่ข้างล่างค่ะ คนแก่อยู่ข้างล่าง ไม่ได้ให้ขึ้นข้างบนดิฉันอยู่เองข้างบนดิฉันอยู่ค่ะแม่เขาอยู่ข้างล่าง ให้แม่อยู่ดูแลข้างล่าง ไม่ได้ให้อยู่ข้างบน ข้างบนดิฉันอยู่คนเดียว หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องทำงาน อยู่คนเดียวจ้า นี่เห็นปะล่ะ น้ำใสกิ๊กเลยอ่ะ เว้ยน้ำใสมากมองลงไปข้างล่าง อันนี้ยังถือว่าไม่ใสเนอะนะถ้าเป็นบ่อเก่าแบบนู้นน่ะใสมากเลยอ่ะ ช่างดีครับขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปข้างล่างนะคะ อันนี้เป็นข้างบน ช่างที่ไหนครับทำเรียบร้อยเห็นปะมีแต่คนชมว่าช่างดิฉันแบบเรียบร้อยเก็บของเก็บวัสดุดี ทำงานดีนะคะมีแต่คนชม ไม่ต้อนรับเพื่อนเลยเหรอไม่มีเพื่อน ดิฉันไม่มีเพื่อนนะคะทุกคนเอาดีๆเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อน เพราะว่าไม่ชอบอะไรที่มันปวดหัววุ่นวายเป็นคนไม่เข้าสังคมเพื่อนเลยน้อย มีเพื่อนไหมมีแต่เพื่อนน้อยค่ะเพราะว่าไม่ได้เข้าสังคม แหม นี่ ท่าดูท่า ดูท่าดูท่า รอด้วยนะกลับพร้อมกันนะ หนีกลับก่อนจะโดน
โดนอะไรอ่ะ
โดนตี
ต้องดูก่อนว่าโดนอะไร
โดนตี
ดีแบบไหน ใครคนหนึ่งคนใดคนใดคนหนึ่งเฮ้ยนี่ว่ะบ้านแพรรี่เฮ้ยมาสืบไปก่อน
เออมาเลย <laughs> มาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะบุกรุกมีสิทธิ์ป้องกันตัวเด้อ ตามกฎหมายเด้อ ถือว่าป้องกันสมควรแก่เหตุนะ <laughs> นี่คือข้อกฎหมายเลยนะ อู้แดดมาละ ไปล้างล้อรถเลย
ล้างมันก็เปื้อนอยู่
อืม แม่ด่าแน่แม่ค้ามาดูไลฟ์เลย
เฮ้ย
ตะกอนเนี่ย
เธอเนี่ยเอารถฉันไปขี่เลอะอีกแล้วนะ
เออเออ ไปจะไปกรุงเทพแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยว มีงานที่กทมนะคะ
จานครับกรุงเทพหนึ่งอาทิตย์
นี่ ดื้อจริงๆแล้วก็ขยันขับด้วยเดี๋ยวจะซื้ออะไรนะ อาร์ ที วี เหรอ อ๋อ เอ ที วี อาร์ ที วี ทุกคนใครรู้จักศูนย์รถ เอ ที วี แนะนำหน่อยค่ะอยากได้สักคันหนึ่ง มาขับนะคะแถวบ้าน แนะนำหน่อยนะคะ เอ ที วี นะคะ เอ ที วี เอาแบบอย่างดีนะคะแนะนำเลยใต้คลิปนี้ ฝนตก ไม่อยู่บ้านนะคะเดี๋ยวไปทำงานก่อน สองวัน เดี๋ยวกลับมานะคะตอนนี้ก็ช่างกำลังจะฉาบบ้านแล้ว อยู่ในขั้นตอนของการฉาบ ไปล้างเท้าก่อนเดี๋ยวเขาล้างเท้าแป๊บนึง วันนี้ที่จันทร์ฝนตกนะคะทุกคน ที่จันทร์ฝนตก ขับสนุกไปเลยดื้อจริงๆ มาเอาขอล้างล้างเท้า ไปล้างนู่นดีกว่าไปล้างที่บ้านรถอ่ะ เพราะเดี๋ยวมันก็เลอะเดี๋ยวเขาล้างเท้าพอ
ใช่
ทุก
โอมาชีจูลูโออ้าวเขาเปิดไฟตรงนี้ไว้เหรอ
เฮ้ย พ่อเขาเปิด เดี๋ยวล้างเท้าก่อน อาร์ ที วี นะทุกคน เฮ้ย เอ ที วี อ่าอีกแล้วโอ๊ย ไหนอ่ะ อ๋อนี่น้ำออกละ เอ ที วี อาร์ ที วี แป๊บนึงนะคะ
อาร์ ที วี มันเป็นไอ้นั่น
ฮะ
อาร์ ที วี มันเป็นรถที่เราขี่แล้วขึ้นฟุตบาท อันนั้นคือ อาร์ ที วี
อ๋อนั่น อาร์ ที วี
ใช่ เอ ที วี ก็คือไอ้ที่เราขี่แบบเบาๆ โอบาชีปูลู
โอ้โหเนี่ยดินมันฟูอ่ะทุกคนดูสิ ดินมันฟูอ่ะ แดงเผือกติดเท้าติดอะไร แดงเผือกติดเท้าติดอะไร ตรงท่าช้างใช่ไหมคะท่าช้างคือที่ไหน ท่าช้างอยู่ไหนอะ ท่าช้างอยู่ไหนเธอ พี่คนนี้เขาบอกท่าช้างท่าช้างคือที่ไหน ในเมืองค่ะท่าช้าง เขาหมายถึงท่าช้างที่จันทร์ค่ะแม่แดงนี่ก็ไม่ตื่นแม่แดงบอกว่าแถวอ๋อแถวศิริการเหรออ๋อเหรอ อ๋อโอเค สรุปคนไม่ตื่นคือเรา คนตื่นอู้แล้วดูดูอันนี้ดิดูท้องฟ้าดิ
เห็นแล้ว
ฮะ เออสีส้มใช่
เหมือนกัน
ฮะ
เห็นเหมือนกัน
เห็นอะไร
ท้องฟ้าไง
มีคนบอกว่าทัก พี่มาเดี๋ยวพี่บอกโอเคค่ะอาจจะซื้อนะคะเดี๋ยวดูก่อน
โอ้
เพราะว่าประกรณ์ ประกรณ์อยู่อีกไม่กี่วันแล้วไม่มีใครขี่ เดี๋ยวค่อยซื้อตอนบ้านเสร็จดีกว่า ไป กลับบ้านนะขาวไปแล้ว แดดเพิ่งจะมาออก
กลับแล้วเพราะว่าเริ่มแบบปวดขี้
ไป
ปวดอื้อ ลืมไลฟ์สด
ฮะ
ลืมว่าไลฟ์สด
ทำไมอ่ะ
บอกว่าปวดขี้
เอาปวดขี้พูดได้ทำไมพูดไม่ได้ล่ะ ไลฟ์สดก็พูดได้ว่าปวดขี้ ทำไมจะพูดไม่ได้ เออปกรณ์นี่ก็ไม่ตื่น ก็ไม่ได้มีข้อห้ามสักหน่อยไป ไปไป เออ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  เดี๋ยวถ่ายก่อน ทุกคนจะถ่ายเด็กดื้อเลย แม่มาดูเลยมีคนทำรถพังแล้ว
อะไร มั่วแล้ว
อะไร แม่มาดูเลยมาดูเลยมีคนทำรถพังแล้วแม่แล้ว
สะอาดแล้ว
นี่นี่นี่ล้อมีแต่โคลนเลย ติดดินอะไรนะติดดินเต็มเลยเนี่ย นี่นี่แม่นี่นี่นี่ แดงเถือกเลย
สะอาดแล้วเนี่ย
แม่มาดูเลย นี่นี่ขับไปชนมา
ไม่ใช่
ไปชนกับเสาไฟมาที่ตรงที่เนี่ย
ไม่แม่พี่แพรรี่โกหกฝเลอะโคลนเฉยๆ
มาเลอะโคลนเฉยๆได้ไง
นี่พอล้างให้เรียบร้อยแล้ว
เออเออ
ล้างได้แม่
ไอ้ตาไปไปเอานี่มาไม่งั้นจะฟ้องไปเอาทุเรียนทอดมาตาเร็ว
เอาอะไร
ทุเรียนทอดมาเร็วเร็ว เออ
เห็นไหมล่ะแม่ไม่ด่า
มาเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยบุบเลย
ไม่จริงแม่ไม่จริงแม่อย่าไปเชื่อ
กันชนบุบเลย นี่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 ตรงล้อนี่
ไหนไหน
โอ้โห พังหมด
แม่เมื่อกี้มีคนมาบ้านด้วย ไม่รู้ มีคนมาบ้านใหม่
นี่อ้าวถ้าไม่อยากโดน ถ้าไม่อยากโดนฟ้องอ่ะสองถุงลดสองร้อยพิมพ์ทอทอใต้คลิปนี้ทุเรียนทอดนะคะเปิดรับออเดอร์แล้วทุเรียนทอด by แพรรี่ไพรวัลย์เกรดอื้อเลย
เปียกแล้ว
เร็วๆเลย
อ่ะทุกคนกดทอทอใต้คลิปนี้ครับ
ทำความผิดไว้
เออทอทอใต้คลิปนี้
ทอทอใต้คลิปนี้เลย
สองถุงลดสองร้อย
สองถุงรถสองร้อยโอ้ย อ๋อขายก่อนไหม
เออ
อ่ะสองถุงรถสองร้อยครับสนใจทักแชทเอ้ยสนใจกดทอทอใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีสุดท้ายแล้ว
เออ เอ อ เออ
เราจะไม่ได้ขายทุเรียนทอดแล้วนะครับเราจะไปขายบายซีแล้วเพราะฉะนั้นแล้วต้องกดเลยครับกดหน่อยครับผมจะได้ไม่ต้องบอกว่าแบบมาอยู่แล้วไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเนาะ
เออ
จริง ช่วยหน่อยครับอ่ะกดหน่อยทอทอ
เอออ่ะแค่นี้จบพอ
รถสองร้อยเลยนะ
เออทอทอใต้คลิปค่ะพิมพ์มา
ครับผม
ทุกคนไปแล้วนะเดี๋ยวดิฉันจะไปเก็บของก่อน
อ่ะ
ยังไม่ได้เก็บอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ย
ครับ
พร้อมเดินทางอีกแล้ว
บูด
ครับบูดอ่ะครับ
เจอแล้ว Apple Watch จาน
อยู่ไหน
อยู่ในไอเนี่ยเกะข้างรถ
ของไอ้ปอร์เช่ใช่ไหม
ใช่
พอบอกแล้วไงเอาไปด้วยแล้วที่ชาร์จมันอยู่ไหนไม่รู้
ไม่เห็นเลย
เอาที่ชาร์จมันไปด้วย
เราจะหายยังไงล่ะมันไม่มีอ่ะ มันไม่เห็นตั้งแต่กี่เดือนแล้ว
ไหนอันไหนแอปตัว Apple Watch อยู่ไหน
อยู่ในบ้านฮัลโหลครับ
ใช่มีคนมาไงก็เลยไปดู
ครับ
มีคนมาจริงไหมเนี่ย ไม่รู้คนใคร
ปลาอินทรียังไม่ได้ทอดค่ะทุกคน ปลาอินทรีเราจะทอดเอ่ออะไรนะเราจะทอดหลังวันที่ ยี่สิบ เฮ้ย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 ลงมา ไอ้ตาปิดประตู
เฮ้ยเอ็งเน็ตบ้านไหนวะ
จะไปกับเขาเออ
เอ็งเน็ตบ้านไหนวะ
ไปกรุงเทพมาเขาเออ
เน็ตบ้านไหนวะ ไปขึ้นรถมาเอ็งเน็ตบ้านไหนวะ
เก็บของก่อน หลังวันที่ยี่สิบโอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้ว หลังวันที่ยี่สิบนะคะทุกคนหลังวันที่ยี่สิบ เจอกัน ฮ่าอ่าทุกคนอยู่ตรงนี้ก่อนนะ อยู่ตรงนี้กันก่อน อยู่เป็น เป็น สักขีพยานกันไปก่อน เก็บของเก็บอะไร อืม โอ้แล้วเปิดแอร์ไว้ เปิดแอร์ไว้เดี๋ยวลืมปิด
อันนี้ใช่ไหม
ไหน
นี่
เออนี่แหละเดี๋ยวไปเปลี่ยนอันนี้มัน ไปเปลี่ยน
แล้วก็สายในจานอยู่ในถุงนี่ใช่ไหม
สายมันอยู่สายมันไม่หายไปไหนหรอก อยู่ในกระเป๋าเนี่ยลูกใดลูกนึง
มันก็อยู่ แต่ก็อยู่ในดอกลูกใดลูกหนึ่ง เราถ่ายกระเป๋าจานไว้นั่นเนี่ย จานจะเอากระเป๋าไปไหนไปดีออเหรอ
อืมรีออลูกใหญ่ไปใส่ได้เยอะ
คิดจินดีอ่ะ ด้วยเหรอ
จักกับกระเป๋าอย่างบ่มีประโยชน์จ้ากเลย
ทุกคนรอแป๊บนะ เออ ดูกันไปก่อน อย่าลืมกระเป๋าสตางค์ไม่ลืมอยู่แล้วค่ะ ไหนกางเกงอยู่ตรงนี้ไปไหนหมดแล้วอ่ะ
เออเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ไม่รู้ที่เหลือไม่รู้เลย ตรงไม้ไปแล้วขาตั้งไปแล้ว ไปแล้ว
เจ๊มาแซวพ่ออีกแล้ว
ทำไม
พ่อเกือบหยุดวิ่งแล้ว
พ่อกำลังออกกำลังกาย
พ่อกำลังกายอยู่พ่อเกือบหยุดวิ่งเลยเมื่อกี้ ปล่อยคนนี้นี่มันเซลเก่งจริงเลย
โอ้
เอ้ยตาหมด
วุ่นวายนะเดินเข้าบ้านแล้ววุ่นวายเลย
เออ
เออวุ่นวายไปหมด
ไปไปไปอย่าพูดเยอะพูดแยะ ไม่รู้จะเตรียมคงเตรียมของไว้หรอเว้ยทำอะไรไม่รู้จะวางแผน
เอาไม่ต้องไหว้แพรรี่ด้วยอ่ะ
เอาเหรอ
โอ้โหพูดนี้แกก็รู้หมดสิ
เฮ้ย
ทำอะไรไม่วางแผนนะไอ้หำบูด
เอา
เออ
โยนกันไปโยนกันมา
ไอ้หำบูดไอ้หำบูด
ถึงว่าอยู่ด้วยกันได้ทั้งผัวทั้งเมียเลย
ไอ้หำบูด ไอ้หำบูดตูดเน่า
ไปเก็บ
ไล่บินซะ
เอออย่าพูดแบบนี้นะพี่พี่
ทุกคนแค่นี้ก่อนนะเก็บของก่อนเดี๋ยวลืมนู่นลืมนี่แค่นี้แหละเดี๋ยวเจอกันใหม่พอแล้วจบจบ